ตอนนี้ที่ประเทศออสเตรเลียเกิดการประท้วงขับไล่ immigrant หรือการประท้วงขับไล่ผู้อพยพนะครับ เมื่อวานวันที่ 31 สิงหาคม 2025 เกิดการประท้วงขับไล่ผู้อพยพในพื้นที่เมืองใหญ่ๆ ทุกที่ในประเทศออสเตรเลียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิดนีย์ เมลเบิร์น เพิร์ธ อเดเลด แคนเบรา และตอนนี้สถานการณ์เริ่มจะบานปลาย เกิดการชุลมุน เกิดการปะทะกันนะครับ ระหว่างชาวออสเตรเลียกับชาวปาเลสไตน์นะครับผม ทั้งต่อยตีกันนะ แต่ยังโชคดีที่มีตำรวจคอยห้ามสถานการณ์นะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าการประท้วงครั้งนี้มันจะเป็นผลดีและเป็นผลเสียสำหรับคนออสเตรเลียและผู้อพยพมากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่ผมได้รู้และผมได้บทสรุปจากเหตุการณ์เหล่านี้เลย แน่นอนก็คือการเหยียดเชื้อชาติที่ประเทศออสเตรเลียจะมีความรุนแรงมากขึ้นครับ การที่มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ก็แสดงให้เห็นว่าชาวออสเตรเลียเขาไม่โอเคกับผู้อพยพมาก คนที่มาประท้วงทั่วประเทศออสเตรเลียก็นับเกินหลักแสนคนเลย ทำให้เห็นว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่ไม่พอใจกับค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น และคนส่วนมากก็มาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะผู้อพยพเป็นหลักเลย แต่สิ่งที่ผมจะมาเตือนเลยนั่นก็คือการเหยียดเชื้อชาติ ถ้าเป็นคนที่เป็นวัยทำงาน หรือเป็นคนที่มีอายุระดับหนึ่งแล้วอะ คุณไม่จำเป็นต้องกังวลนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่คุณควรจะกังวล และผมคิดว่ามันจะมีการเหยียดเชื้อชาติที่รุนแรงขึ้น นั่นก็คือพวกเด็กวัยรุ่น ที่นี่เขาเรียกกันว่าพวกเอชเชนะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างก็คือพวกจังกี้นะครับ พวกเด็กติดยา พวกนี้เราต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะคนพวกนี้อาจจะเหมารวมว่าทุกคนที่ไม่ใช่ชาวออสซี่เป็นผู้อพยพ และเขาอาจจะคิดไม่ดีไม่ร้ายกับเราก็ได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ทุกคนหลีกเลี่ยงกลุ่มคนหรือเด็กเหล่านี้นะครับผม เพื่อความปลอดภัยของคนติดตามของผมทุกคนนะครับ ถ้าใครมีแผนอยากจะมาเที่ยวออสเตรเลีย ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวด้วยความปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับคนที่เขามีอายุเป็นช่วงวัยทำงาน แล้วก็เป็นช่วงคนแก่นะครับ เขาไม่ทำเรื่องไร้สาระแน่นอน ผมพูดเลย คนออสเตรเลียน่ารักมากๆ ขอแค่เราระมัดระวังพวกเด็กเอชเช แค่นั้นเพียงพอละครับ เรามาเที่ยวออสเตรเลียด้วยความปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ